สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนมินิ at แมงปอค่ะสามตัวบนมีเจ็ดเก้าสามเจ็ดสามศูนย์เจ็ดสี่แปดแปดสี่ศูนย์ห้าสามแปดสี่เก้าสองสองตัวบนล่างเก้าสามเก้าสี่เก้าสองสี่เจ็ดสี่แปดสี่ศูนย์สามศูนย์สามแปดค่ะ ต่อมาแนวทางสองตัวล่างค่ะมีศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าสองเจ็ดสองเก้าสามหนึ่งสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่เจ็ดสี่เก้าค่ะ ต่อมาเลขเปลวเทียนค่ะมีสี่ศูนย์สี่สองสี่ห้าสี่เจ็ดหกศูนย์หกสองหกห้าหกเจ็ดแปดศูนย์แปดสองแปดห้าแปดเจ็ดเก้าศูนย์เก้าสองเก้าห้าเก้าเจ็ดค่ะ ต่อมาหนุ่มราชเทวีค่ะสองตัวล่างมีสี่เจ็ดห้าเจ็ดสี่แปดห้าแปดสี่เก้าห้าเก้าค่ะ ต่อมาอาจารย์คมค่ะสองตัวล่างมีศูนย์แปดศูนย์เก้าหนึ่งห้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองห้าสองแปดสองเก้าสี่สองสี่สามสี่ห้าห้าสองห้าสามห้าสี่เก้าสองเก้าแปดค่ะ ส่วนวันนี้งวดที่ผ่านมาเข้าสองสามล่างค่ะงวดนี้สองตัวมีแปดสี่สามตัวสองเก้าหนึ่งค่ะ ต่อมาแอดแวร์ค่ะวิ่งเด่นสองเด่นสามสามตัวเก้าสองสามสองศูนย์สามศูนย์สองเก้าสองตัวสองสามสองศูนย์สามศูนย์สองสี่สามสี่สองห้าสามห้าสองเก้าสามเก้าค่ะ ต่อมาเจ๊เอี้ยงค่ะมีหนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งสามหนึ่งสี่สองเก้าสองสามสองสี่สองหกค่ะ ต่อมาปริศนาใบแดงค่ะเซฟไว้ค่ะ ต่อมาเจ๊มาแล้วค่ะวิ่งบนล่างให้เด่นสามสองตัวบนล่างสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าค่ะ ต่อมาแอดยืนค่ะสองตัวล่างหกสองค่ะ ต่อมาแอดยืนค่ะสามตัวบนมีเก้าหนึ่งห้าเก้าสองห้าเก้าสามห้าสองตัวหนึ่งห้าสองห้าสามห้าค่ะ ต่อมาชี้ขาดล่างค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าสองสามค่ะงวดนี้วิ่งล่างให้เด่นเก้าสองตัวล่างเก้าหนึ่งเก้าสามค่ะ ต่อมาแนวทางสามตัวบนเก้าชุดค่ะเซฟไว้ค่ะ ต่อมาคนปีกุลค่ะสามตัวบนเก้าชุดเซฟไว้ค่ะ ต่อมาคนไทยบ้านค่ะสามตัวมีเจ็ดหกสามห้าสามเจ็ดสองตัวหกสามสามเจ็ดห้าสามหกเจ็ดค่ะ ต่อมาแอสเซนมีค่ะสองตัวล่างมีเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งสองเก้าค่ะ ต่อมาอาจารย์เต๋าค่ะวิ่งล่างให้เด่นแปดสองตัวล่างแปดหนึ่งแปดสองแปดเก้ากันสองเก้าค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ